สวัสดีครับทุกท่าน ที่ยังไม่หลับ ในค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องหลอนนอนเช้า วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่ง สู่สถานที่แห่งความมืดมิด ที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นศูนย์รวมของความหวังและลมหายใจ แต่บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงครวญคราง และเงาที่ยังวนเวียนไม่จากไปไหน นั่นก็คือ โรงพยาบาลร้างสุดเฮี้ยน ครับ โรงพยาบาลแห่งนี้ ตั้งอยู่ชานเมือง ย่านปทุมธานี เคยเปิดบริการมานานหลายสิบปี ก่อนจะถูกปิดตายอย่างกระทันหัน ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่เป็นที่เปิดเผย บางก็ว่าขาดทุน บางก็ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่ที่แน่ ๆ หลังจากที่โรงพยาบาลถูกทิ้งร้าง เรื่องราวชวนขนหัวลุก ก็เริ่มแพร่สะพัดออกไป เสียงร่ำไห้ เสียงคนเดิน เสียงรถเข็น มักจะดังขึ้นในยามวิกาล ราวกับว่า ผู้ป่วย และเจ้าหน้าที่ หรืออะไรบางอย่าง ที่ยังสิงสถิตอยู่ที่นี่ เรื่องราวแรก มาจากคำบอกเล่าของทีมล่าท้าผี ที่รักการลองของ พวกเขาได้ตัดสินใจ บุกเข้าไปในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ โดยเลือกที่จะไปสำรวจที่ ตึกผู้ป่วยใน ชั้นที่เคยมีผู้ป่วยหนัก และผู้ป่วยระยะสุดท้ายพักอยู่ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในอาคาร อากาศก็พลันเย็นยะเยือกลงอย่างน่าประหลาด ความเงียบสงัดเข้าปกคลุม จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของกันและกัน ทีมงานเดินสำรวจไปตามโถงทางเดินที่ยาวเหยียด สองข้างทางมีห้องพักผู้ป่วย ที่ประตูถูกเปิดทิ้งไว้บ้าง ปิดตายบ้าง ทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งไว้เมื่อวานนี้ แต่กลับเต็มไปด้วยฝุ่นและหยักใยหนาเตอะขณะที่กำลังเดินไปเรื่อยๆ หนึ่งในทีมงานก็สะดุดกับเสียงบางอย่าง เสียงไอครับ เสียงไอแหบพร่า ที่ดังแผ่วเบามาจากห้องผู้ป่วยห้องหนึ่ง เสียงนั้นฟังดูอ่อนแรง และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พวกเขาหยุดชะงัก และมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ดีว่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของลม หรือสัตว์เล็กๆแน่ พวกเขาตัดสินใจค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ห้องนั้นมากขึ้น เสียงไอก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เพิ่มขึ้น ทันใดนั้น เสียงโหยหวนที่ฟังดูทรมานสุดขีด ก็ดังขึ้นมาจากภายในห้อง เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในส่วนประสาท ราวกับเสียงของใครบางคนที่กำลังสิ้นใจ พร้อมกันนั้น เงาร่างตะคุมคุม สีขาวซีด ก็วูบผ่านไปอย่างรวดเร็วหน้าประตูห้อง ทีมล่าท้าผีถึงกับตัวแข็งทื่น ขาของพวกเขาหนักอึ้งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ความหวาดกลัวเข้าครอบงำจนแทบจะขาดใจ พวกเขาไม่รอช้าที่จะหันหลังกลับ แล้ววิ่งหนีตีนแตกออกจากตึกนั้นอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่สนใจแม้แต่กล้อง และข้าวของที่หล่นกระจัดกระจายไปกลางทาง แต่ความเฮี้ยนของโรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้มีแค่นั้น ลึกเข้าไปในตัวอาคาร ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ร่ำลือกันว่า คือจุดที่รวมวิญญาณ นั่นคือห้องผ่าตัดครับ มีเรื่องเล่าจากรปภ.เก่าคนหนึ่งที่เคยเฝ้าโรงพยาบาลนี้ในช่วงแรกๆ หลังจากที่ถูกปิด เขาเล่าว่าในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังตรวจความเรียบร้อยอยู่บริเวณชั้นสอง เขาได้ยินเสียงครืดคราดแปลกๆ ดังมาจากห้องผ่าตัด เสียงนั้นดังสลับกับเสียงเหมือนมีดกระทบกัน ด้วยความสงสัย เพราะเขาแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ในโรงพยาบาล เขาค่อยๆเดินไปใกล้ห้องผ่าตัด หัวใจเต้นระรัวด้วยความประหวั่นปรั่นพรึง เมื่อเขาชะโงกหน้ามองผ่านช่องประตูกระจก สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบทรุดลงไปกองกับพื้น ในห้องผ่าตัดที่มืดสลัว มีเงาร่างของหมอและพยาบาลหลายคนกำลังยืนอยู่รอบเตียงผ่าตัด พวกเขากำลังทำท่าเหมือนกำลังผ่าตัดคนไข้ แต่ไม่มีร่างของคนไข้อยู่บนเตียง มีแต่แสงไฟที่สลัวสลัวส่องลงมาบนเตียง และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เสียงร้องเจ็บปวดที่ดังแผ่วเบา ราวกับว่ามีคนกำลังถูกทรมานอย่างแสนสาหัส เขาไม่รอช้าที่จะวิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลนั้นทันที และไม่กลับมาเฝ้าที่นี่อีกเลย เขายืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็น คือวิญญาณของหมอ พยาบาล และคนไข้ ที่ยังคงวนเวียนทำหน้าที่ของพวกเขา โดยไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ยังคงยืนตั้งตระหง่านอย่างโดดเดี่ยว เป็นพยานถึงเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครจะรู้ว่า ในแต่ละคืน ยังมีวิญญาณดวงใด หรือเรื่องราวใด ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ขอเตือนไว้เลยนะครับ หากใครคิดจะลองดี หรือแค่อยากจะไปสำรวจ ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่า บางสถานที่มีสิ่งที่เรามองไม่เห็น และไม่ควรที่จะเข้าไปรบกวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่ที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นศูนย์รวมของความเจ็บปวด และความตาย อย่างโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องหลอนนอนเช้า เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ ไปจนถึงเช้าตรู่ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้ คุณนอนหลับฝันดี หรือก็ไม่ก็นอนไม่หลับไปกับเรื่องราวของเรา สวัสดีครับ